สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ที่โตเกียวก็หิมะตกอีกแล้วค่ะ อุณหภูมิยังอยู่หนาวมากๆค่ะนะเพื่อนๆเปิดประตูออกมานี่แบบขาวโพลนเลยเราแต่ว่าเราจะต้องออกไปดูหน้าบ้านเรานะว่าต้นไม้เราอยู่ยังไง แล้วก็จักรยานผ้าคลุมจักรยานของเราอยู่ยังไงนะคะ พอเปิดออกไปนะขาวโพลนเลย แต่ว่าเราจะต้องไปเอาหิมะออกจากต้นไม้นะคะ เห็นไหมคอพับ แต่มันจะหักหัก เพราะว่ามันหนักค่ะ หิมะที่มันตกลงมาเนี่ยมันหนักมากๆ มันเบาแต่ว่ามันสะสมสะสมไว้มันก็จะหนักใช่ไหมคะ เราต้องไปเอาออกจากผ้าคลุมรถค่ะ ผ้าคลุมรถจักรยานนะ ผ้าคลุมจักรยานนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกใช่ไหมคะ มันจะหนักหนักหนักแล้วมันจะทำให้ขาด ทำให้ขาดเร็วมาก เราจะต้องดูแล เออ ดูแลค่ะ มื้อเย็นเย็นหนาวมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอาออกนะคะ มันก็จะขาด ขาด ขาดเร็วมากๆ ผ้าคลุมจักรยานท่านขาดเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆ ก็เลย ต้องมาทำความสะอาด ออกจากรถ ออกจากปัดออกจากจักรยาน แล้วก็ดูแลต้นไม้ที่เรา ดูแลไว้ค่ะ ที่เราปลูกไว้ค่ะ แล้วหนาวๆแม่นกอยู่ยังไงคะ แม่นกก็อยู่ใต้โต๊ะอุ่นขาค่ะ โต๊ะอุ่นขาของแม่นก ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆนะแม่นกก็เห็นในการ์ตูนอะไรของ หลายๆเรื่องของญี่ปุ่นนะคะ ที่เขามีโต๊ะอุ่นขาใช่ไหมคะนั่นค่ะ เป็นแบบนั้นเลย แล้วมันก็จะมีอุณหภูมิ ปรับระดับได้ แล้วก็ปรับระดับได้เราจะเอาขนาดไหนนะคะ แล้วแรงปานกลางหรือว่าเอาอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะปรับได้ ตัวอุ่นขาค่ะเพื่อนๆ ส่วนคลิปนี้นะคะแม่นกก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ ชีวิตในต่างแดนวันที่หิมะตกหนักๆค่ะ ว่า คนไทยในญี่ปุ่นจะอยู่ยังไงนะคะ ขอฝากไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ